สวัสดีครับ พบกันเหมือนเดิมครับผมในช่องชีวิตง่ายสไตล์ลูกทุ่งครับผมครับก็สวัสดีวันที่ 23 มีนานะครับในโครงการหารายได้สไตล์ลูกทุ่งเหมือนเดิมครับผมครับวันที่ 23 ก็ออกมาหาผึ้งสักประมาณ 10 โมงแล้วครับถึงได้ออกมานะครับผมครับวันนี้โคราชหนองบุญมากบ้านผมก็อากาศหนาวเย็นครับผมครับหลังจากพายุเข้านะครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่อากาศหนาวครับ ก็มาเจอรังใหญ่เริ่มเทิมเลยครับผม ขับรถผ่านมาคิดว่ารังตอนแรกคิดว่ารังกระแตครับพี่น้อง วนรถกลับมาดูโอ้โหเป็นผึ้งขนาดใหญ่ครับสองฝ่ามือนะครับอยู่บนต้นสงวนหน่อยๆนี่ ครับ อยู่ก็พุ่มกาฟ้าครับ ที่จริงผึ้งรังนี่ผมขับผ่านไปผ่านมาหลายรอบเลยแหละผมมองยังไงมันก็เหมือนรังกระแตครับผมก็เลยไม่จอดดูแต่วันนี้ มันคือเห็นแม่ลายๆว่ะดิ ก็เลยลงดูโอ้ยผึ้งจริงๆครับพี่น้อง ผึ้งมิ้มครับรังอย่างใหญ่ครับผม นะเดี๋ยวขึ้นไปเอาลงมาให้ดูครับพี่น้องใหญ่อยู่แต่จักหัวหน้าเป็นไงครับผม ลุยกันเลยครับผม ขึ้นยากอยู่ครับ เอาละครับ ลุยกันครับผมเอาตะกร้ากันไปด้วยครับผมปีนยากหน่อยละครับแต่ก็ ถ้าได้ก็คุ้มครับผมรังใหญ่นะครับ ลุยเลย นี่ครับพี่น้องเพื่อนผมมาผ่านมาเจอในวันดีนี่ซื้อเลยไหมวันดีรังนี่
เอาข้างในซะดิ
ซื้อเลยไหมรังนี่
ไหนยังมองไม่เห็นเลยเว้ย
เหมาขายค่าต้นเลยนี่
โอ้ย
โอ้ยรังใหญ่รังใหญ่รุ่น200แล้วถ้าน้ำดีนะ ดูนะมองดูเถอะ รังอย่างใหญ่ ตอนแรกเห็นนึกว่าแต่รังกระโหลกเนาะ มันใหญ่
มองปะได้ไง
เออเว้ย
ขับรถผ่านมาก็เห็น
ขนาดที่เองมองยังแค่นี้ยังมองไม่เห็นเลยเว้ย
ดำๆ
เออรังใหญ่จริง
<laughs> ขับรถผ่านมาเห็นดำๆก็เลยวนกลับมาดูโอ้ใช่จริง
อ๋อนู่นนะเองคิดว่าแต่รังนกเว้ย
จ้ะ นั่นดิ นึกว่าแต่รังกระโหลกมันอยู่ข้างรังกระโหลกดา แต่จักเจ้าได้ไม่รู้เอาอย่างยากเลยมันปีนท่อนเนี่ยยาก
เออมันมีจริงเนาะ
ต้องกระดึบกระดึบกระดึบโอ้ยเหนื่อย แต่ก็เจียวจนได้แหละ ลุย <laughs> เตรียมถูบลมควันมาไว้แล้วครับพี่น้องนี่ต่อไม้ยาวเลยครับ ลมควันไปแต่ไกลครับผมจะได้ขึ้นแรงๆได้ ลมควันกันครับไม่รู้จะถึงหรือเปล่าครับ แค่สะดุ้งมันไว้ก่อนก็ได้ครับผมให้มันโดนนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวค้างทูบไว้ครับ โดนควันแล้วครับพี่น้อง ทูบฮักแล้วครับพี่น้องก็เดี๋ยวสะดุ้งแค่นั้นแหละขึ้นเลยครับผม โอ้ย ขึ้นยากมาก แม่เจ้า ผึ้งรังใหญ่แต่หัวหน้าไม่ค่อยโอหัวหน้าไม่โอเท่าไรเลย แต่รังใหญ่มาก คุ้มค่าไหมเนี่ย ไป ยังไม่ได้ลมควันเลยครับ ลมนิดหน่อย ไม่มีควันแล้วครับตอนนี้ โอ้ยในที่นั่งนะครับ เอาละแต่ไก่ผึ้งมาก แต่ผึ้งไม่ดุครับผม โอ้ยกล้องอยู่ไงไม่รู้เลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนะ ตัดกิ่งเนื้อหัวก่อน ผึ้งอยู่ต้นนาแล้วครับยังไม่ได้ลมควันเลยพี่น้อง ใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวขอนั่งพักแป๊บนึงครับเหนื่อยเหนื่อยเมื่อกี้ เป่าแรงหน่อยแล้วครับ โอเคลมไปทั้งนั้นพอดี ถางทางแป๊บนึงครับบางทีลังนี่จะเอาแต่หัวน้ำนะครับพี่น้อง รังแกครับ เอาละ ผมกราฟฝากครับผม ขอถางทางแป๊บนึงครับผม เชิงดูครับพี่น้องรังนี่ ไม่ค่อยกลัวควนเลยครับ พยายามต่อยผมอยู่นี่ แต่ต่อยไม่เข้าครับผม ไม่ได้มีของดีอะไรนะครับแต่มันเป็นจังหวะของมันครับ เมื่อกี้ต่อยมือก็ไม่เข้าต่อย ตรงหัวก็ไม่เข้าครับผม <laughs> แต่มันยังไม่เอาจริงมั้งครับต้อง ผมว่าผมโดนแท้ละลังนี่ ไม่กลัวควันเลยครับ อากาศมันเย็นนะครับวันนี้ บินตอมหูอยู่นี่ไอตัวนี้ หนีหนีหนีโอ้ย ถึงไม่เจ็บก็ไม่อยากโดนนะครับ <coughs> อ่ะอีกสักหน่อยครับผมถึงรังเดี๋ยวตัดคอนครับ โดนแล้วครับหนึ่งเมครับผมนิ้วกลางครับ ว่าแล้วต้องโดนครับรังนี่บินเขาบับบับเลย โอ้ในทูบผมอันหนึ่ง ผมใช้ดอกทูบสองดอกเลยครับรังนี้ <laughs> ต้องสองดอกช่วยกันครับ นั่นโอ้ยมาโดนอีกแล้ว นั่นเจียวจนได้เนาะแหม นั่นอีกตัวหนึ่งโอ้โหสามแม่ละ ดูจริงๆครับหลังนี่ ต่อยเขาเจ็บดีซะด้วย ต่อยตาแต่ดีไม่เข้า ดูขับหลังนี่ดู นั่นน่ะเสียงต่อยหัวดูนี่ เงียดเงียดเงียดเลย ดูจริงๆดูจริงๆ นี่โอ้โหบินเขาบุ๊บบุ๊บ ไม่เจียวได้อุ้ยต่อยตาซะแล้วเนาะ เอาไปต่อยอะไรหัวแล้ว โอ้โหเสียงเงียดเงียดเลยพี่น้อง ขาไม่ได้ด้วยจะอยู่ตรงไหน โอ้ย รำคาญนะเด้อ แม่ดุจริงนี่รังนี่ อู้นั่นนางพญาผึ้งมิ้มอู้เมื่อกี้ผมเห็นมันไต่อยู่ตรงนี้ แม่นานทีจะได้เห็นครับ โอ้นางพญาผึ้งมิ้มครับนี่อยู่ตรงนี้ไต่ดึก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 ไปตรงนี้ โอ้ยเจ็บตอดดีมันตอดตะกล้องครับพี่น้อง เอ๊ะจะโดนลายด้วยนี่รังนี่ผมนี่ โอ้ต่อยหูด้วยโอ้โหต่อยหูด้วยต่อยหูด้วยแหม โดนน่วมแน่ผมรังนี้ ไม่คุ้มเลยน้ำก็ไม่สวย เดี๋ยวก็ถอยซะดอก <laughs> ใช่ดอกลงยากนะพี่น้อง โอ้ยเหนื่อยรังนี่ ยังไงดีเนี่ยผม ตัดรังทิ้งเลยดีมั้งฮะ เอาที่หุ่นน้ำเลยเนาะ เดี๋ยว ถ้าเคลียร์ยิบตอดใหญ่เลยวันนี้ฮะนั่นน่ะว่าโอ้ยมันดุจริงๆรังนี่น่ะ ไหนรังเป็นไง เขี่ยหัวหน้าไม่แตกซะนะไหนเขาว่าถ้าเขี่ยหัวหน้าแตกมันจะเลิกต่อยนะ เขี่ยวก็ผึ้งมิ้มด้วยไหมฮะ เขี่ยหัวหน้าไม่แตก เจอรังดุเข้าแล้วผมวันนี้ เอาหัวหน้าทาหัวหน่อยลองดูนะไม่เคยสักทีหรอก อยากลองครับ ยิ่งจะชายิ่งจะโดนต่อยครับผม ยิ่งจะชายิ่งจะโดนต่อยครับผม ตัดรังมันทิ้งเลยดีไหม ไหนนะเป็นยังไงมันกิ่งมันเยอะหรือเปล่า โหเอาซะจนมองไม่เห็นฟังนุ่น จากอะไรตรงนี้อะไร เครือกาฝากครับ เคลียร์น้ำแล้วเชิงเลือกต่อยจริงแฮะพี่น้อง โอ้ยไม่เลือกดอก <laughs> ต่อยมือแกโอ้ ต่อยดีจริง นางพญามันโหดเนาะรังนี่โอ้แม่ยิงตะเคียยิงตะต่อยป๊าดโถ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  โอ้โหโหโหลุมเลยอะ ป๊าด ดุจริงรังนี่ อู้อู้อู้ ตีผึ้งมาไม่ช่วงนี้ไม่เจอสักทีครับ เหมือนผึ้งช่วงเดือนพฤษภาเลยครับผมครับ ดุจริงดุจริงโอ้ยอมรับเลยรังนี่ ดุจนเริ่มกลัวกันแล้วนี่ แม่เล่นควันไม่ถอยเลยเว้ย รังก็พอได้อยู่นะไม่ได้เกลียดเท่าไหร่นะพอเอาได้อยู่เด้นี่ อยากแต่มันตัดไม่ได้นี่แหละผมขอดูฟังนี้หน่อย ไม่เห็นอีก โอ้ยตายตาย มองไม่เห็นกิ่งด้านนู้นครับพี่น้องเอาต่อยได้ต่อยไปครับผม ตัดลังทิ้งเลยครับ มันมองไม่เห็นด้านนู้นเหรอจะทำไง โอเคครับ แป๊บนึงนะครับต่อยได้ต่อยไปครับผม ดูจริง ลังก็แขวนไว้นี่แหละงั้น พอดีเลยครับ ได้ทรงเลย พอเห็นคอนครับผมครับ คอนไหนอีกเนาะ ปาด บกคุมเลยผมลังนี่ เอาได้เท่าไหนเอาเท่านั้นครับผม โอ้ดูพี่น้อง เว้ยน้ำก็ฟอ ผมมีไอ้คุ้มครับผมเสียงก็เสียง ลังก็ เอาไปก็นี่จะเอานี่ ไหนก็ว้ายืยองยืยองนะมีตัวนอนอยู่ด้วยโอ้ไม่เอาดอกเอา เดี๋ยวพี่น้องจะด่ามากับผมอีก พี่น้องบางท่านก็บอกให้ผมเอาลังไว้ครับผม เจ้ากำบ้านผมก็ดันชอบกินรังผึ้ง โอ้ยจะต่อยไปถึงไหนเนี่ย เอารีบลงเลยเด้อพี่น้องเด้อ ลงก่อนลงก่อนเดี๋ยวจะโดนไปมากกว่านี้บ่คุ้มมาถึงจุดที่ปลอดภัยแล้วพี่น้องโอ้ตรงนี้เสี่ยงมากเลย ต้องใช้พลังแขนเยอะ ผึ้งก็ตามตอดครับผมโดนตอดหูไปอีกเม็ดหนึ่ง ไม่มีอะไรคุ้มเลยเฮ้จะตอดตาอีก เอาละลงแล้วครับจุดนี้ก็ปลอดภัยแล้ว โอ้ยเสียวครับ ขึ้นยากคิดว่าจะได้หัวน้ำใหญ่ๆอีกหน่อย ผิดคาดครับลังนี้ ลงครับ นี่มันยังตามต่อยอยู่เลยนี่ แต่ไม่ต่อยแล้วครับแค่ตอมๆแต่ดุจริงครับ เก็บของครับผม ยังบินตอมหูอยู่เลยครับผม ดูนะพี่น้องนะ ตอมหูผมอยู่เลย แน่นอนจริงลังนี่ <laughs> ดุสุดแล้วในรอบปี นะครับ ฝนเริ่มลงอย่างนี้แหละครับพี่น้อง เริ่มลงก็เริ่มดุครับผม แต่ไม่เป็นไรแล้วครับผมไม่แพ้ผิดผึ้งครับผม เหมือนจริงๆผมว่าหมดคันไฟกัดยังเจ็บกว่านะ <laughs> นะครับ เริ่มต่อยหูก็ อย่างที่ว่าเลยครับหมดคันไฟกัดเจ็บกว่าครับผม อ่ะไปต่อครับผม นี่พี่น้องรังแรกที่แสนจะไม่คุ้มครับผม น้ำฟอมากๆเลย เดี๋ยวไปรีดน้ำครับ แต่นิดนึงก็เอาครับผม ไปกันต่อครับ มาเจอแล้วครับรังนึงครับผมเอาง่ายๆครับมาหาริมห้วยเลยครับ ขี้เกียจปีนขี้เกียจปลายครับผม หาริมห้วยดีกว่าครับผม เดี๋ยวยืนเอาง่ายๆดีแต่ พุ่มไม้น้อยๆนี่ครับ นี่รังหนึ่งงามคันครับผึ้งขนาดกลางครับดูมันอยู่เถอะครับ ติดดินเลยครับผมอยู่ตรงพุ่มดงร่างครับริมห้วยครับ บุกป่าเข้ามาครับผมคุ้มครับ นี่ครับพี่น้อง ไปดูรังนี้จะดุไหมครับหรือว่าเป็นวันผึ้งดุก็ไม่รู้ โอ้น้ำปิดตาครับผมไม่ผิดหวังครับ รังขาวสวยแน่เลยนี่ ผึ้งอ่อนครับผมผึ้งอ่อนดี โอเคครับขอกันไก่แป๊บหนึ่ง <laughs> อย่างนี้คือคันเนาะพี่น้องเนาะมีอีกรังไหมเนาะมองดูดีๆกันครับ กอกำเทศมันก็ไม่อยู่นะครับเพราะว่ามันบางไปหน่อยมันลบลมครับช่วงนี้ หาอยู่แบบลบๆต่ำๆอย่างนี้นะครับ ผึ้งอยู่สูงมันมักจะดุครับ ผึ้งต่ำๆไม่ค่อยดุดอก เอาละครับ ตัดคอนไปกันดีกว่า โอเค เอาละครับโอ้รัง โอเคเลยพี่น้องเอ้ย ผมนึกว่ารังกระดาษก็เลยทำเล่นๆ เลยขาด แต่ขาดเฉพาะขอบล่างมันนะครับผมแต่มันบ่สวยนี่แหละ เดี๋ยว โอ้ย รังขาวสวยงามมากเลยครับกำลังกิน เห็นขอบรางเป็นกระดาษกันเลยนึกว่าจะเป็นกระดาษ นี่ครับสวยมากเลยครับเอาง่ายๆเนาะ อย่างนี้ก็ พอเอาอยู่ <laughs> ไปกันต่อครับ มาเจอมิ้มหน่อยรังหนึ่งพี่น้องเอ้ยอยู่ นู่นเลย ใครดูจะเอาได้ไหมครับถ้าเอาได้ก็เอา พอปีนได้อยู่เด้นี่ เอาละพี่น้องตีผึ้งกันครับ เลื่อยแบบไม่ต้องลมควันมันจะต่อยผมไหมเนาะ ชอบต่อยเด้พี่น้องถ้าผึ้งที่เลื่อยเอาฟันเอานี่ ต่อยก็ต่อยแล้วเนาะ ขี้เกียจทำที่ลมควันครับ เลื่อยที่ FC ส่งมาให้แล้วครับผม FC ชื่อชัยรัตน์ครับผมครับจำได้แล้ว <laughs> แกหน่อยใจอยู่ <laughs> จำชื่อแกไม่ได้สักที เอาแล้วเอาแล้วเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลยพี่น้อง ไปดูมันจะต่อยผมไหม ที่เลื่อยไม่ให้ขาดด้วยครับแค่ให้มัน โน้มลงมาพอเอาถึงนี่แหละครับ เลื่อยน้อยๆแต่ใช้ได้ดีดีครับผม น้ำหนักเบาพกพาง่ายครับ เอาละ เดี๋ยวผมจะโน้มมาเด้อ เอาละเด้อพี่น้องเด้อ ต่อยไม่ต่อย โอ้โอ้โอ้ กลัวกิ่งหักลงไปกับกลัวครับเพราะข้างล่างเป็นน้ำ โอ้โอ้นั่นนั่นนั่นโอ้หักแท้แล้ว เอาบ่ถึงดอกนี่ ทำไงดีเนาะ เอาไม่ถึง ถึงไม่นอตรงนี้ เอาละเดี๋ยวผมจะก้มลงไปเอาเด้อ ตัดสดเลย ต่อยเป็นต่อย โอ้ตัดสดตัดสด ตัดสดตัดสด ตัดสดตัดสด นี่ครับ โอ้ ตัดสดเลย โอ้ เอาจนได้พี่น้องเอ้ย เขย่าเลย โอ้น้ำนิดเดียวครับผม แน่แน่แน่จึงยิดต่อย เพราะมันบ่มีควันครับ หนีแหละงั้น <laughs> หนีแหละงั้นหนีแหละ ผึ้งน้อยๆครับผม หนีแหละหนีแหละไปเลยเด้อพี่น้องลงต้นแหละ ผึ้งหอยจูบที่เคยเห็นไว้ครับผมทิ้งไว้หลายวันแล้วชึง ขนาดพอที่เอาได้เลยครับนี่ เป็นหอยโข่งแล้วครับ ก็จะเอาเลยแหละครับทางนั้น <laughs> ลมควันจักหน่อยครับผมครับ ไม่อยากโดนเพิ่มแล้วครับ นั่นน่ะ น้ำปิดตานะ <laughs> ผึ้งหอยจูบในวันนั้น กลายเป็นหอยโข่งแล้ว เอาไปไหนแล้ว ตอนนั้นเท่า2 นิ้วพี่น้อง เดี๋ยวกันไกลก่อน จ่องมือผมตาเป็นมันเลย มีรังนกอยู่เลยครับปลายคอนแต่เป็นรังล่างนะพี่น้อง อย่าดราม่านะ <laughs> เป็นรังนกอีแพรดครับนกลิง โอ้ยมีแต่หนาม โอ้รังก็กำลังกินพี่น้องขอเลยเด้อกัน รังกำลังกินครับ ขอครับผมกำลังพอดีคำเลย มีรังนกอยู่ดาพี่น้อง <laughs> แต่เป็นรังล่างนะครับยืนยันไม่มีไข่ครับ เขาทาครับผมเอาไปงี้เลยเนาะ <laughs> รังนกถ้วยทองครับผมครับเหมือนถ้วยทองนะรังมัน นกลิงครับผม มันผมเรียกนกลิง <laughs> เอาละครับออกกัน รังสวยนะครับเนาะ แฟนผมชอบแท้ๆแบบนี้กัดกับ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 น้ำตำปากแท้ <laughs> วางกับดัก <laughs> ไปพี่น้องรังนี้เอาไปให้เมียครับ <laughs> น้ำตำปากเทพี่น้อง <laughs> น้ำเต็มเลยนะนี่เนี่ย <laughs> เอาละไปต่อครับผมมุ่งหน้ากลับบ้านครับ ครับมาเจอพรานผึ้งมืออาชีพกับผมนี่ชื่ออะไรเนาะครับ
ชื่อเดะครับ
ชื่อเดะโอ้ คนบ้านพระกับผมมาไกลเลย ได้ผึ้งหลวงมารังสวยๆครับ นี่สุดยอดเลยครับผมโอ้ยได้สองรังเลยนี่วันนี้
สองลังจ้ะ
น้ำดี
น้ำดีอยู่จ้ะแต่ว่าขายไปแล้วจะหารูเหลือหัวหนึ่งจ้ะ
โอ
หัวหน่อยๆ
้ จ้ะโอ้นี่พานผึ้งใหญ่ครับผมพอดีมาจอดคุยกันอยู่นี่พี่น้อง ความหมานของผมบังเกิดครับผมมองไปมองมาไปเห็นผึ้งออกเหี่ยวอยู่นี่ <laughs> ถ้ามาจอดคุยกันก็เลยจะมาเห็น ผึ้งห้อยโค้ง <laughs> วันนี้ผมเก็บเล็กผสมหน่อยเลย ครับ ผึ้ง
กำลังดูอยู่ครับ
ถึงข้าวมันจะตายครับผมเนาะอยู่ๆก็มาออกเหี่ยวให้เห็นมันอะ
มันเสียง
เห็นไหมเนาะครับ ต่อยซะอีกวันนี้โดนแต่ผึ้งต่อย เอาละครับต่อที่คอแล้วครับรังนี้ผึ้งห้อยโค้งผมวันนี้เก็บเล็กผสมหน่อยครับนี่เจอรังใหญ่ๆเลย ตัดสดเลยไหม <laughs> โชว์ไหมให้เดะโชว์ไหม <laughs> จักแล้วขนาดผึ้งใหญ่เจ้ายังบ่กลัวเนาะ
มันจะตอนไหมครับ
<laughs> นั่นเขย่าเลยมีน้ำไหม
นี่ครับน้ำนี้
อุ้ยอย่างนั้นเดี๋ยวตัดดีๆกันเด้อ
เอาไก่มาเลยครับ
จ้ะแป๊บนึงเด้อ นี่พานผึ้งใหญ่ก็ตัดสดเลย
น้ำดี
ตอดไหมล่ะ
ไม่ตอนหรอกครับ
แต่เด้อ เอาให้พานเดะนะครับเพิ่งรู้จักกันครับมาปะกันพานผึ้ง ให้พันเดะโชว์ซะเลยครับผมผ่านจากบ้านพระครับผมครับมาไกลเลยเนาะ โอ้น้ำดีสำเนาะ
น้ำดีอยู่จ้ะ
โอ้พอเอาอยู่นี่ นี่ถ้ามันไม่ออกเหี่ยวก็ไม่เห็นมันดอกครับหลังนี่ <laughs> มาจอดคุยกันอยู่ด้วยกันมองมาเห็นเมียผึ้งบินแย่งแย่ง
นั่นจ้ะ
โอ้ขอบคุณครับ <laughs> เนี่ยว่าขี้เหร่ได้หลังนี้เนาะ
น้ำดี
<laughs> ทำดีนี่สุดยอดเลย
น้ำดี
กลายเป็นรังที่สวยที่สุดของผมวันนี้เลย <laughs> ไปเองกลับบ้านเถอะบายแล้ว ครับก็ลำลากันเนาะอันเดะโอเคโอ้ย วัยรุ่นสร้างตัวครับผมครับ หาผึ้งขายเป็นอาชีพครับ วันนี้สองลังก็อุ้ยได้หลายบาทมั้งเนาะ <laughs> ได้เป็นพันแล้วเนาะ ผมก็ปกติก็หาขายมิ้มนะครับก็ได้วันละ200-300ครับ อ่ะบ๊ายบายพันดิเจอกันใหม่
ครับบ๊ายบายครับ
จ้ะ มาถึงบ้านแล้วครับพี่น้องนี่แหละครับผลงานวันนี้ครับผม เล็กๆกระจุ๋มกระจิ๋มครับผม <laughs> นี่ก็น่ารักดีนะครับผึ้งน้อยๆนี่น่ากินครับผม นี่ครับ ก็ว่าจะขายแค่3ลังครับพี่น้องขายแค่ลังนี่ลังนี่และลังนี่นะครับ นอกนั้นลังนี้จะไว้ให้แฟนกินครับ ส่วนลังนี้จะรีดน้ำครับผม เนาะ พอดีคำครับ โอเคครับพี่น้องขายแค่3ลังครับผมก็สักลังละ50 50แล้วก็20ครับผมครับเป็น120ครับ ครับพี่น้องก็มาสรุปรายได้กันครับผมครับ วันนี้ก็ ขายผึ้งได้เป็นเงินไม่เยอะครับผมครับเนาะเพราะว่าผึ้งลังน้อยครับผม ก็ได้แค่120 บาทครับ <laughs> นะครับ3ลังนะครับนี่120 บาทนี่ นะครับเพราะว่าลังละ40 50 บาทครับผมครับ แล้วก็บวกกับ ยอดเงิน ทั้งหมดที่ผ่านมานะครับ 7,780 นะครับ ก็ได้เป็น 7,900 แล้วครับผมผ่านมา 23 วันได้ 7,900 ครับพี่น้อง รุ่นครับผมว่าจะถึงหมื่นไหมครับผมครับตอนนี้ต้องรุ่นตัวโกงเลยนะเพราะว่าผึ้งก็เริ่มหายากนะครับ หรือว่าเป็นวันไม่หมานก็ไม่รู้เดี๋ยวสักวันต้องหมานแหละพี่น้องเนาะฟุกๆมันหมานสักวันก็ได้มาอีกสักวันละ500-600ก็ตีตื่นวาบแล้วเนาะ โอเคครับก็เหลืออีก กี่วันเนี่ยไปถึงวันที่31มีนาคมเนาะก็เหลืออีก 7-8 วันนะครับ โอเคครับฝากติดตามด้วยพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับเจอกันวันพรุ่งนี้ครับผมวันที่24มีนาคมครับผมครับ ออกหาผึ้งหามิ้มเหมือนเดิมแล้วครับผมครับเดี๋ยวจะลองไปทางใหม่ครับผมเนาะ ฝากติดตามด้วยครับคลิปนี้สวัสดีครับ